สวัสดีครับ ชาว GamingDose.com ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกับช่วง GamingDose on the go by MSI Notebook นั่นเองนะครับผม โดยในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นEP ที่ 3 แล้วนะครับ กับผมเองนะฮะ KirosZ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ในช่วง on the go เนี่ยก็เป็นเหมือนกับการเอาเกมที่อยู่ในกระแสช่วงนี้มาเล่นกับ MSI Notebook ที่เราได้มาในแต่ละเดือนนะครับ โดยในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็น MSI GT 70 2PE นะครับ เป็นรุ่น Dominator Pro นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดของ GT 70 ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ ด้วยสเปคCPU เนี่ยที่มาพร้อมกับ Intel Core i7 4930MX นะครับ วิ่งที่ 3.0 GHz นะครับผม พร้อมกับ RAM 32 GB แล้วก็ การ์ดจอเนี่ยท็อปไม่ท็อปก็ลองฟังดูครับ เป็นรุ่น GTX 880M นะฮะ GTX 880M นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดนะฮะเท่าที่เคยเห็นมาบน Notebook ด้วยกันนะครับผม ก็เนี่ยฮะคือสเปคของเจ้า GT 70 Dominator Pro ตัวนี้นะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่าก็เล่นเอารุ่นท็อปมาเล่นเกมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนเนี่ยมันก็สามารถปรับสุดได้หมดแหละ แต่หลายๆคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะฮะ Notebook Gaming แต่ละเครื่องเนี่ย ก็ผมรู้สึกว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกว่า อยากเห็นนะฮะว่าไอ้เครื่องที่เราลงทุนซื้อไปเนี่ย มันเป็นเงินทุนมหาศาลนะครับ ก็อยากจะรู้ว่ามันเล่นเกมได้แบบปรับสุดจริงไหม เล่นเกมอะไรได้บ้างนะฮะ ในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเจ้าไอ้นี่ครับ Middle Earth Shadow of Mordor นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่อยู่ในกระแสช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมาดูกันว่าเจ้า GT70 Dominator Pro ตัวนี้เนี่ย จะสามารถเล่น Shadow of Mordor ได้มากน้อยแค่ไหนครับผม นี่ฮะ ก็เป็นเกมMiddle Earth Shadow of Mordor นะครับผม ถือว่าเป็นเกมที่มีกราฟิกที่สวยงามนะครับ รวมถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับ ตัว Middle Earth หรือว่า The Lord of the Ring นั่นเองนะฮะ หน้าตาพระเอกของเรานี่ค่อนข้างเท่มากเลยนะครับ นี่ฮะ แน่นอนครับว่าก่อนอันนี้เนี่ยทาง Exter Vendetta ของเราเนี่ยได้เคยทำ Video Review ไปแล้วนะครับผม ครั้งนี้ก็มาเล่น ให้ดูแบบขำๆแล้วกันนะครับ หลักๆเลยที่อยากให้เข้าไปดูก็คือเรื่องของAdvanced Option นะครับ คือ Video Setting นั่นเองนะครับ เริ่มต้นด้วย Video Setting เนี่ยVideo Option เนี่ยผมปรับไว้ที่ Full Screen นะครับ Resolution 1080p นะครับผมก็คือเป็น Resolution แบบ Native ของทางจอตัวนี้แล้วนะครับผม Display Adapter เลือกเป็น GTX 880M นะครับตัวนี้ Max FPS เนี่ยผมปรับไว้ที่ No Limit นะครับ ก็คือให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ ปิด VSync นะครับ เปิด Caption ไว้นะครับผม Apply Setting ไป นะฮะ ออกมาด้านของ Advanced Option ก็คือผมปรับไว้ที่ Ultra นะครับ โดย Preset เนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกได้ตั้งแต่ lowest low medium high ultra very high แล้วก็ ultra นะครับ ผมเล่นที่ ultra เลยนะครับสำหรับเครื่อง MSI GT 702P Dominator Pro ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ apply setting เข้าไปครับ แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะเริ่มเล่นไปพร้อมๆกับ ทุกท่านที่ดูด้วยกันนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีให้ New Story นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมแอบเล่นไปแล้วนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆครับผม นี่ครับกราฟิก เหมือนเราจะมีวิญญาณของทางเอลฟ์อยู่ช่วยเหลือนะครับผม จริงๆแล้วมันโดดลงมาได้เลยนะ แต่ว่า นะฮะนี่ครับโดดลงมาก็จะเป็นร่างคนของพระเอกเรานะครับ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่แถว50นะครับ ฉากกว้างๆแบบนี้นะฮะ47 52นะครับ
Why can't
แสงเงาเรียกว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผม
meat?
เป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายของเรา นี่คือเราพอเรากด select ขึ้นมานะฮะก็จะมี map mini map ขึ้นมานะครับ เป็น fast travel นะฮะ เป็นน่าจะเป็นเกมหนึ่งที่เล่นได้เพลินๆเกมหนึ่งเลยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปที่เป้าหมาย วิ่งยับครับ โดดยับ
Tracks like that before.
เจอออคระหว่างทางครับ
Keep your eyes peeled. Relax. It's just marks I made when I dragged them slaves back to the camp for the cook.
stealth ไปฆ่ามัน นี่ฮะอีกตัวหนึ่งก็ยังโง่อยู่นะครับ ยังอื่นอยู่ เพื่อนอุตส่าห์โวยวายเสียงดังนะฮะ เย้ สมก็เป็นเกมที่เขาบอกกันไว้นะฮะว่าเป็นเกมฆ่าออคล้างบางออคนะครับ Unlock Ability มาแล้วนะฮะ บอกแล้วว่าเล่นมานิดเดียวจริงๆนะครับ นี่ Execution นะครับผม อัพไปอันแรก เดี๋ยวเราเล่นให้ดูสัก10 นาทีแล้วกัน
The grout broke loose and now someone's got to go get it back.
5 นาที 10 นี่คือมันหันหน้ามองผมอยู่นะ
Oh, I'm not doing it. I've got better things.
อ้าว เห็นแล้วนี่หว่า
Dear, someone's sneaking about.
มา ไอ้หนูไอ้หนู
After him!
ฟันแม่งครับผม นี่ครับ เป็นระบบ gameplay ที่เรียกได้ว่าเหมือนกับทางใครที่เคยเล่นแบทแมนอาร์คแฮม มาก่อนเนี่ย ก็จะค่อนข้างชอบเลยครับ ผมคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบคือเวลา เป็น combo ฟันไปเรื่อยแล้วมันจะมีช็อต slow นะฮะ แล้วก็สามารถ counter attack ศัตรูได้นะครับ เนี่ยออกรุม6-7ตัวก็ยังทำอะไรพระเอกไม่ได้นะครับ โอ้โห ตัว โอ้โห ต่อยเป็นพลังเอลแล้วรู้สึก พลิ้วไหวจริง ผมก็ฟันมั่วไปเรื่อยครับ Execution นะครับผมก็คือเป็น skill ล่าสุดที่ได้มาคือเป็น skill สังหารนั่นเอง ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับแก๊งนี้ จริงๆน่าจะมีให้เก็บม้าของศัตรูนะฮะแล้วก็วิ่งตามไป นี่คือมันให้เราวิ่งจริงๆเหรอวะ แล้วใครมาบ่นอะไร มีเสียงออกบ่นอยู่แถวนี้นะฮะ โอ้โหพุ่มไม้นี้เข้าไปหลบได้เลยครับใครที่เน้นเล่น stealth ก็สามารถเล่น stealth ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยสายบู๊อยู่แล้วครับ เล่นพวก Splinter Cell แล้วพวกนี้ยิงยับนะฮะยิงยับ ซุ่มก่อน เท่าที่สังเกตคือเหมือนกับว่าเวลาเราอยู่ในที่สูงในที่อันตรายหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นวิญญาณเอลฟ์นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาละเอียดนะครับว่าการที่พระเอกเนี่ยทำไมถึงมีวิญญาณเอลฟ์คอยช่วยเหลือนะครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปหนึ่งตัว บับ บับเขาให้บับเขาให้ แค่มุมกล้องก็หลีกสิ่งกีดขวางให้อยู่ฮะถือว่า ผมทำได้ดีเลยนะครับตัวเกม frame rate ยังวิ่งอยู่แถว430เอ้ย แถว43นะฮะ execution ยังไงวะเนี่ย นี่หรือเปล่าตัวดาว ฟันมากี่นาทีแล้วเนี่ย ต่อยพลังเอลด้วยนะฮะ Collect herb to restore ไปครับไปต่อไปต่อ ซุ่มครับ
I think that was the ranger.
มีหันมามองครับ นี่ครับตีเข่าอย่างที มาถึงภารกิจแรกครับ Start Mission ขอไม่ดู cutscene แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลานะ
Why use your human sight to track the Uruk?
ฮะ
I see more than any mortal.
Identify target อยู่นู่นครับอยู่นู่น
Don't sit right,
Slave กัปตัน
letting the menfolk get their filthy hands on stuff they didn't.
โอเค ผมก็ลืมกดนี่ฮะหน้าตาอย่างนี้
Slay the orc, and the body will wither.
Archers. I must take out the eyes of the camp.
I wish
I heard the slave begging for mercy, begging you for his life. If one more run, we'll be out of pole.
แทงในตัวที่เป็น ป้อมยามข้างบนนะครับ
I'd never want
I'm going to battle without my crossbow.
ไม่ตาย ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ไปหาเป้าหมายเราดีกว่า โอ้โหพวกปลาขวานใส่เลยเว้ย เฮ้ยผมมาเพื่อฆ่าตัวนี้ครับ
Swine! Another shrock that needs to be put back in its place.
เอ็กเซอร์เคยเตือนไว้นะครับว่า ระวังโจมตีออกนะครับ สงสัยผมอาจจะ ไม่รอด กับภารกิจนี้แล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โหโดนงัดหน้าเขาให้ พวกมันเยอะมาก ผมมาทำอะไรวะเนี่ย นี่ก็เป็นบอสตัวแรกของภารกิจแรก ปกติเขาจะเน้น stealth กันนะครับ นี่ได้อะไรสักอย่างมานะครับ เป็น Battle Report หรือเปล่า Dead Captain ดับรูนนู่นนี่นั่นนะครับ ได้รูนมา ใส่เข้าไปที่ดาบโอ้โห เกมนี้เป็นเกมที่มีระบบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือได้ว่า น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วรู้สึกว่าตัวเกมจะล็อก frame rate ไว้ที่ประมาณ60 นะครับ แต่ว่า ก็สามารถ stable ไว้ที่ประมาณ 50 ปลายๆได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น ประสิทธิภาพเนี่ย จัดเต็มทีเดียวสำหรับ GT 70 2PE Dominator Pro ตัวนี้นะครับผม
So you didn't die 10 years ago.
โอเคยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ
I take it you didn't come here to arrest me for treason.
กับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะรอติดตามกันได้ครับ
Captain? You and I are all that remains of that garrison, Hugo.
Then why did you come here?